ได้กุ้งกุลาดำนะครับ ตัวหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวเราไว้ท้องเรือก่อนนะครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ทุกคนดูดิครับ นี่ ได้ปูทะเลอีกหนึ่งตัวนะครับ เละมาเลยนะอวน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ผมตาเอ๊ะปากคลองนะครับ คลิปนี้เรามากู้อวนปูกันนะครับ ฮะ พุนเนาะเออ
โอ้ยหวยเร็ววะ
<laughs> คลิปนี้มากับโจนะครับ เรามากู้อวนปูม้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ปูม้าเท่าไหร่นะครับ ปลาอะไรไม่รู้เนาะ อุ้ยได้แล้วครับ หนาวอ่ะ
เหงาเหลือ
โอ้
สวยเบ็ดตัวเนี่ย
อืม
สวยไปตัวนั้นนี่เอง
เสียดายนะหนาวหาย มันเลยนะวันนั้นเราไปต้มกิน ปลาใหม่ละแล้วตัวจำแนวมันได้ปะ เอากู ได้แล้วครับ ตัวแรกของเรานะครับ แต่ไม่ใช่ปูม้านะครับ ปูทะเลนะครับ ปูไข่ เราเชือกมาพอดี เรากะว่ามัน นั่นแหละ น่ามีไข่กันนะแดง ตัวแรกของเราเลยนะครับ เราสาวอวนมาตั้งเยอะแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ปูเลย อันนี้เป็นปูตัวแรกนะครับ แต่ไม่ใช่ปูม้านะครับ เป็นปูทะเลนะครับ
อ่อน
ใส่ถังไว้ก่อน
ปลาให้ไหม
ใส่เลย
อ่อนอ่อน
ทัน ได้กุ้งกุลาดำนะครับ ตัวหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวเราไว้ท้องเรือก่อนนะครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ทุกคนดูดิครับ นี่ เดี๋ยวเราไว้ท้องเรือก่อนนะครับ ปูหนึ่งตัว กุ้งหนึ่งตัวนะครับ
ปู
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
บิน บินมีหลายอย่าง
อืม อันนี้หางมันลายเนาะ
นี่บินงูบินอะไรนี่
ได้กระเบนตัวหนึ่งนะครับ นี่หางลายๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกระเบนอะไรนะครับนี่
อืม ไม่ต้ม
ได้แล้วครับ ปูม้าตัวแรกของเรานะครับ นี่สาวอวนมันจะหมดกองอยู่แล้วนะครับ เพิ่งได้ปูม้าตัวแรกนะครับ เรามาลองวางดูนะครับ ว่ามันจะมีปูไหมนะครับ ก็ได้ตัวเดียวครับ ได้ปูทะเลอีกหนึ่งตัวนะครับ มีกล้ามเดียวนะครับ ตัวนี้ก็น่ามีไข่เนาะ แน่นๆเลย
ไข่ดีวะ
อืม ได้ปูไข่มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่ามีไข่เนาะ
อืม
แน่นเลย
แต่ไม่หนักเท่าไหร่วะ
อืม ไม่ได้เอาอะไรมานี่เลย
ปวดทีหลัง
อ่า
ยาก
ปูทะเลนะครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ ได้ปูทะเลอีกหนึ่งตัวนะครับ เละมาเลยนะอวน <laughs> ติดตัวเดียวนี่ กัดอวนพุนเลย ทำไมสีมันแปลกๆนะ ปิ้งเป็นสีม่วงเลย เอามีดไหม เอามีดปะ แป๊บเดียวก็หลุดแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผลงานของวันนี้ครับ ได้ไม่เยอะครับวันนี้ ทะเลเพิ่งจะดีเป็นวันแรกนะครับ ก็เลยลองไปวางอวนดูนะครับ ปูม้ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ยังน้อยอยู่ครับ แต่ก็ พอได้ กับข้าวได้ ค่าน้ำมันคืนมานิดหน่อยครับ นี่นะครับ ได้ปูทะเลห้าตัวนะครับ แล้วก็ หอยหนาม หอยหนามอันนี้เป็นหอยหนามที่มีเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาต้มกินนะครับ แล้วก็ปูม้า หกตัว กุ้งดำ กุ้งดำตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ กุ้งดำ ปูยังไม่ค่อยมีนะครับ เราเก็บอวนมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาถ้าปูม้ามันเข้า เดี๋ยวเราจะอวนไปวางใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ได้นิดหน่อยครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะ ปากคลองของผมนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ